โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปแรกเป็น สาม คู่ในฟุตบอลเซกุนดาสเปนหมดเลยนะครับแต่เริ่มที่เวลา สี่ทุ่มสิบห้าฮูเอสกาจะเปิดบ้านเจอกับบูโกสครับฮูเอสกาเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างลอยตัวนะครับไม่มีลุ้นอะไรครับแกนหลักเจอราร์ดวาลองตินเอราดีกองหน้าเป็นสเมลโอเบียงครับหอกชาวกาน่าเจอกับบูโกสลุ้นเลื่อนลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติเลยนะครับมี สี่สิบเก้า แต้มตัวหลักก็อเล็กซ์มีเคอร์โวซานเชสกองหน้าเป็นเฟอร์นิโนนะครับนัดแรกเสมอมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของบูโกสคู่นี้ก่อนเกมเขาอาจจะมองบูโกสบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยด้วยซ้ำไปครับดูแล้วฮูเอสกาฤดูกาลนี้น่าจะปล่อยจอยครับพี่เจตยังชอบที่บูโกสทีมเยือนครับลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติเต็มตัวนะครับบูโกสมีโอกาสสูงจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับบายาโดลิดจะเปิดบ้านเจอกับเออีบาทั้งสองทีมเนี่ยลุ้นแชมป์แล้วก็ลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติทั้งคู่นะครับบายาโดลิดมีตัวหลักอย่างอีบันซานเชสอามัดเอนเดียเยมอนชูนะครับกองหน้าเป็นอันเดสมากอสครับเจอกับเออีบาห้าสิบสองแต้มเกมตัวหลักๆก็มีสตอยคอฟโซเรียโนเซคิโอเลออนยืนกองหน้านะครับนัดแรกเจอกันเออีบาเปิดบ้านถล่ม ห้าหนึ่ง แน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงนะครับแต่ว่าพี่เจยังชอบไปที่เออีบาครับมองว่าภาพรวมฤดูกาลนี้มาดีมากๆนัดแรกก็ชนะมาเยอะด้วยนะครับเออีบาปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยเชียร์เออีบาครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูมิรันเดสจะเปิดบ้านเจอกับซาราโกซามิรันเดสเนี่ยยังต้องหนีตกชั้นนะครับตัวหลักก็อาเบโตไรน่าอัลบาโรซานเชสอันโทนินกูมิน่ากองหน้าคาร์ลอสมาตินนะครับเจอกับซาราโกซาจะว่าไปสถานการณ์ค่อนข้างลอยตัวนะครับลุ้นเพย์ออฟก็ยากแต่ก็ไม่น่าจะถึงขนาดต้องหนีตกชั้นนะครับมีโทนี่โมย่ามิเกลเมซ่ากองหน้าเป็นอาซอนมอนซอนครับนัดแรกเป็นมิรันเดสบุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมก็ใกล้เคียงนะครับแต่ว่าพี่เจก็ยังชอบซาราโกซ่ามากกว่าครับมองว่าน่าจะมาเอาผลเสมอได้เป็นอย่างน้อยปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยนะครับสรุปสามคู่เซกุนดาสเปนในคลิปแรกชอบทีมเยือนหมดเลยครับบูโกสเออีบาและซาราโกซาครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย